าท จัดធំធំ พ่อแม่พี่น้อง បងប្អូនគ្រប់ៗគ្នា
គ្រប់ៗគ្នាមកអើយ ឆ្នាំនេះធំជានេះទៀត
មកខាងនេះ មកខាងនេះ
ធំខ្លាំងខ្លាំងเลย ឆ្នាំនេះ មកเด้อ មកเด้อ ต้องขแมต้องเลี้ยวมาเลย ផងគ្នា គួយផង
บัตรมาฟรีใช่ไหม
บัตรมาฟรีบาท
บัตรมาฟรี บัตรมาฟรี
เอ๊ะ ภาษาส่วยเขาเรียกว่าอะไร 20 บาทเขาเรียกว่าอะไรพ่อ
20 บาท
ภาษาส่วยไหม
ฮะ
ภาษาส่วย
โอ้โห ไหม
ผมก็ไม่ได้ส่วย
เรียนมาตั้งถึง เชิญนะครับ ย่างเข้ามาเลยนะครับ ย่างเข้ามาเลย เชิญเลยครับ แต่ว่าใจเย็นๆ สักหน่อยนะครับ ซื้อบัตรก่อนนะครับ บัตรได้ซื้อกับคนเสื้อเหลืองๆ เนี่ยนะครับ
ครับ
นี่ดอกไม้ธูปเทียน
ตักไข่ปลาแล้ว ตักไข่ปลาแล้ว รางวัลที่ 1 เราอยู่ด้านนู้นนะครับ เปียส้มนะครับ รางวัลที่ 1 ครับ รางวัลที่ 1 อยู่ในเปียส้มนะครับ ถาดส้มมีรางวัลที่ 1 ทุกถาด
ตู้เย็นออกแล้ว ตู้เย็นออกแล้วครับ
โอ้ ตู้เย็น
ตู้เย็นมือถือนะครับ ออกแล้ว ตู้เย็นเคลื่อนที่นะครับ ออกมาแล้ว
ไป ไปเลย ไปพ่อ
ใส่เสื้อฟูกใหญ่ๆ นะครับ นอนได้จักคนมื้อนี้ ฟูกใหญ่มากนะครับ โอ้ คือโชคดีจังนะ
แสดงว่าเราขอพรได้ กุญแจรถได้
กุญแจรถอะไรนี่
ของฮอนด้าครับ
ฮอนด้า มอเตอร์ไซค์
ได้ครับ ฮอนด้า เดี๋ยวดูก่อน
มอเตอร์ไซค์ครับ
ฮอนด้า น่าจะเป็นฮอนด้าเวฟครับ
ใครทำกุญแจรถเสียหรือว่ารถหาย
มาเอาที่กองบริการนะครับ
เอาที่กองบริการตักไข่ปลาได้นะครับ เอาให้ประธานเอาไว้ ประธาน
เดี๋ยววางไว้
นี่นะครับ
เอา น่าจะเป็นฮอนด้าเวฟนะครับ
กุญแจ
สามเบิด
จับเลย จับตัวนี้ก็ได้แล้ว
มีแต่เสือ สามมีเสือ เอา โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก แหม สุดยอดเลย
ประธาน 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 ตักไข่ปลาเนี่ยมันเป็นแต่ว่า
อันผู้สาวว่าไหนเนาะ งามเด็ด โอ้ กำลังใส่กระสอบอยู่
เอานี่ครับ
เขาเรียกว่า ผอ.ปูบ้าน เห็นร้องเพลงครับ
บริการกันอย่างเต็มที่
โอ้
เสียผาอย่างเอามาแจกฟรีนะครับ เรียกเอาเอง
โอเคครับ สามใบ สามใบ เชิญครับ เชิญครับ
ให้คุณเข็ม คุณเข็ม คุณเข็มบอกให้เจ้าเรียกมาผ่านเลยนะครับ คุณเข็มครับ เรียกมาเลย
แม่ สวัสดีครับ แม่